ก็จะมาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เราจองมาแล้วนะครับ เราได้เบอร์ 80 เราจะไปจองกันก่อนนะทุกคน เราได้หมายเลข 80 นะครับ ก็มาเดินจอง ต้องได้ไม่มีหลักจองได้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนยายเภาแคมปิ้งนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้เรามาถึงกันเที่ยงเลย
11
ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของสวนยายเภานะครับ ช่วงประมาณนี้คนก็กำลังเริ่มเก็บเต็นท์กันนะครับ เดี๋ยวเรารอเขาเก็บเต็นท์เสร็จนะครับ ก็ขนของมากางเต็นท์กัน
มีเรือครับผม
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ทุกคนมีน้ำเล่นตลอดทั้งปีนะครับ
ตอนเย็นจะดีวาเดข้ามอยู่ ตอนเย็นเป็น
มีล่องแก่งด้วยนะครับ ทุกคนตรงนี้มี โหนเชือกกระโดดน้ำ ฝั่งโน้นจะเป็น ทีริเวอร์นะครับ ทุกคน ฝั่งซ้ายมือด้านนี้ก็จะเป็นท่าน้ำขุนด่านที่เราเคยมากางกันนะครับ ตรงนี้เป็นสวนยายเภาหมดเลยนะครับ ทุกคน คนกำลังเก็บเต็นท์กันนะครับ บรรยากาศดีเลยทุกคนเราเดินมาดู ข้างริมน้ำบ้างนะครับ บรรยากาศดีนะครับทุกคนน้ำน่าเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล่องแก่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะกางทับกันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าอากาศวันนี้มันร้อนอบอ้าวนะครับร้อนชื้นนะครับ พอเรากางทับยึดเชือกสมอเสร็จนะครับแล้วก็จะเอา กาวชีตนะครับมาปูรองนะครับกันเปื้อนสำหรับกางเต็นท์ของเรานะครับทุกคน หลังจากเราเอาเต็นท์มา กางนะครับ แล้วก็จะตอกปักหมุดนะครับ ตามจุดของเต็นท์นะครับ แล้วก็เอาเสามาแยกนะครับ เพื่อที่จะขึ้นโครงเต็นท์นะครับ เราจะช่วยกันกางนะครับ เพื่อความรวดเร็ว พอขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมากาง flysheet นะครับของเต็นท์นะครับ แล้วก็จะม้วนด้านหน้าขึ้นนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการม้วนด้านหน้าช่วยกันนะครับ ให้มันอากาศโล่งนะครับ
พาทุกคนนะครับมา รีวิวลานกางเต็นท์สวน ยายเภาแคมปิ้งนะครับ ฝั่งนี้เป็นลานกางเต็นท์ จุดล้างจานนะครับ ที่ทิ้งขยะ จุดจอดรถ บรรยากาศดีเลยครับตอนนี้ ฝนเหมือนกำลังจะตกนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำฝั่งตรง ทางเข้าเลยนะครับ ห้องน้ำมีสองฝั่ง ฝั่งลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่เป็นห้องน้ำดีเลยนะครับทุกคนสะอาดด้วย มีชักโครกทุกห้องนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นี่นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นชักโครก ด้านข้างก็จะเป็นโถฉี่นะครับ ห้องน้ำสะอาดเลยนะครับทุกคน ด้านข้างตรงนี้เป็นโถฉี่นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นห้องน้ำหญิง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ห้ามส่งเสียง หลัง4 ทุ่มนะครับทุกคน มีจุดจอดรถครับ จุดจอดรถไปถึงนู่นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างจานนะครับ ฝั่งนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าลานกางเต็นท์ ลานกว้างเลยนะครับทุกคน ลานด้านหน้ากว้างเลยนะครับ นี่ครับ กางได้ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งริมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปดู ตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ ร้านค้าสวัสดิการร้านอาหารนะครับ มีเครื่องดื่มบริการนะครับ ใครที่มาถึงนะครับ ก็มาติดต่อร้านค้าสวัสดิการก่อนเลยนะครับ เพื่อมา ลงทะเบียนกางเต็นท์นะครับ ลงทะเบียนเสร็จก็จะมีไม้ไปให้นะครับ ปักที่หน้าเต็นท์ เราก็เอาไม้ที่เขาให้มานะครับ ไปปัก ไว้เพื่อจองที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงสัมภาระนะครับ ลงของเสร็จก็เอารถไปจอดที่ลานจอดรถนะครับ นี่เป็นจุดลงสัมภาระนะครับ ฝั่งนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ จุดจอดรถชั่วคราวนะครับ ลานฝั่งนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็น ลานติดกับ ริมน้ำนะครับ ริมน้ำฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าน้ำขุนด่านนะครับ ทุกคน ลานกว้างมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ห้องน้ำฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่งนะครับ อยู่จุดกึ่งกลางลานกลางเต็นท์เลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ นี้เป็นฝั่งติดริมน้ำนะครับ เราได้กางตรงนี้นะครับ ทุกคน ลานกางได้ไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ ตอนนี้นะครับ เราไปดูฝั่งหน้าเต็นท์กันบ้างนะครับ นะครับ ร่มแล้วครับทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสอง ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ทุกคน ใครที่มากางเต็นท์ที่สวนยายเภานะครับ แคมปิ้ง จุดเล่นน้ำยอดฮิตเลยนะครับ ฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ พื้นที่ส่วนกลางสำหรับ นั่งเล่นนั่งรับประทานอาหารนะครับ ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ มีอยู่จุดเดียวนะครับ ที่ห้ามกาง เดี๋ยวก็จะมีคน ล่องแก่งมานะครับ มาเรื่อยๆเลย ก็จะมาผ่านจุดนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราจะพาทุกคนไปเล่นน้ำด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่เล่นครับ เมื่อกี้ฝนทำท่าเหมือนจะตกนะครับ ทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าน้ำขุนด่านนะครับ ทุกคนฝั่งด้านหลังท่าน้ำขุนด่านนะครับ ลานฝั่งนี้ เราเคยมากางแล้วนะครับ บรรยากาศดีโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเราพาทุกคนไปเล่นน้ำนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราพักเบรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามากินผลไม้ กันนิดนึงนะทุกคน ผลไม้พวกเรา นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ กินคนละเม็ด เรามากินทุเรียนกันนะครับทุกคน ดูนะครับ หอมหอม ฝานมันเลยทุกคน นี่นะครับตอนนั้นบรรยากาศหน้าเต็นท์เราก็จะมีแพล่องผ่านเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ดูวันนี้น่าจะมาเป็นหมู่คณะกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้สนุกมากเลยนะทุกคนแพหนึ่งประมาณ800 บาทนะครับ พากันหารกันได้นะทุกคน ที่ร้านก็จะมีบริการนะครับ เบอร์โทรติดต่อล่องแพก็มีนะครับ เห็นไหมครับทุกคน
เต็มเลย คนกำลังเล่นน้ำกันอยู่
บอกแล้วว่าวัวมันจะมา
มาเต็มเลย
วัวมันข้ามน้ำแล้ว ข้ามไปนู่น มาวันนี้เรา
นะข้ามไปฝั่งโน้นไง
ใช่นั่นไง เขาเลี้ยงวัวอยู่ฝั่ง
ข้ามไปฝั่งโน้น
ไปอีกตัวหนึ่ง หมดยังฝั่งนู้นมาหมดยัง
หมดแล้ว
เนี่ยเจ้าของวัว ทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนมาเล่นน้ำ รองเท้ารองเท้า
ไปเลยเล่นเลย <laughs>
เย็นจังเลยอ่ะ เย็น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 
เล่นน้ำกันนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาบ่าย สองครึ่ง อากาศเริ่มดีแล้วนะครับ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลย
ได้แล้ว
น้ำเย็นมากนะครับ คนล่องแก่งมาแล้ว
เย็น ใส่รองเท้าดีๆห้ามลงโดนน้ำนะ
อะไรครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เย็นมากเลย
เย็นไหมครับ
ตอนนี้ก็คนเต็มอยู่นะ ช่วง3 โมงคนกำลังเยอะ นี่เราเล่นอยู่ตรงสามแยกนะครับสามแยกท่าน้ำขุนด่านสวนยายเภาแล้วก็ทีริเวอร์นะครับทุกคนตอนนี้ ฝั่งนี้ล่มนะครับ <laughs> เราแอบมาเล่นอยู่ฝั่งทีริเวอร์กันนะครับ นั่งน้ำเย็นสบายนะครับ ก็จะมีคนล่องแก่งนะครับ ผ่านมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงข้างหน้าก็จะมีที่กระโดดเชือกนะครับ ให้ทุกคนเล่นนะครับ ฝั่งโน้นที่เขากำลังกระโดดกันนะ มีเครื่องเล่นตรงนั้นสนุกมากเราไปเล่นมาแล้วทุกคน มันดีมากๆเลย เห็นไหมทุกคน แต่เรือก็กำลังมากันเยอะแล้ว เราจะตอนนี้มันจะเป็นสามแยกนะครับ ที่เรือผ่านนะครับ เวลาล่องแก่งนะครับ ก็จะผ่านตรงนี้กันนะครับ มันดีมากๆเลยทุกคน เห็นไหมทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ติด แน่
ตรงนี้จะติดหรือเปล่านะครับดูนะครับทุกคน ติดตรงนี้เลย มาแล้วมาแล้วเรือมาแล้ว เรือมาแล้ว นะครับเรือผ่านพอดีเลยเห็นไหมทุกคน แล้วก็เล่นน้ำทักทายกับคนที่ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ
นะทุกคนเล่นน้ำนะ
น้ำไหลแรง
ตรงนี้น้ำจะแรงนะครับทุกคน ไปเลย ให้ไหลมาจากหินเลย เราพาทุกคนนะครับเดินมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งด้านหน้าเต็นท์เรานะครับ ฝั่งนี้ก็สวยนะทุกคนแต่ว่าเล่นน้ำไม่ได้นะครับน้ำขุ่น น้ำไม่ไหลนะครับฝั่งนี้ น้ำจะไหลไปฝั่งนู้น เมื่อกี้วัวมาทางนี้นะครับ เต็นท์เราอยู่นู่นนะครับฝั่งนู้น ร่มแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วครับ มีม้ากระดกกับชิงช้าให้เล่นด้วยนะครับทุกคน ฝั่งนี้เป็นด้านหน้าลานกลางเต็นท์นะครับ สวนยายเภา เต็นท์เราอยู่นี่นะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับทุกคนตอนนี้ น้ำเย็นสบาย นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน เราไปอาบน้ำกันดีกว่านะครับ ห้องน้ำฝั่งนี้อยู่หลังลานกางเต็นท์เราเลยนะครับ จะมีจุด ล้างภาชนะให้แล้วก็ที่ทิ้งขยะก็จะอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ ห้องน้ำฝั่งนี้อยู่ข้างกับร้านสวัสดิการนะครับห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งนี้ ส่วนห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราเข้าไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำมี เครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะครับทุกคน เป็นชักโครกทุกห้องนะครับ ก็จะมีอ่าง ล้างหน้าให้อยู่ฝั่งนี้ ข้างหลังก็น่าจะเป็นโถชี ใช่ครับผม มีอ่างล้างหน้าให้ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับ โอเคทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ น้ำก็ ไหลแรงอยู่นะครับ โอเคเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย วันนี้สมาชิกก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้ไม่เต็มร้านนะครับ ค่ากางเต็นท์ตก คนละ200 บาทนะครับ ทุกคนมีไฟฟ้าให้ใช้ เราอยู่ตรงนี้ สดชื่นครับอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวเย็นๆก็มาทำกับข้าวกินกันนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินตลาดตอนเย็นนะครับ ตลาดนะครับ อยู่ประมาณ 8 กิโลครับ น่าจะมีตลาดเราเคยมานะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยนะครับ ทุกคน ตลาดเย็น นี่จะเป็นผักนะครับฝั่งนี้ มีเห็ดฟางนะครับทุกคน
พี่ไซส์จัมโบ้เลยค่ะ น้ำจิ้มเครื่องเคียงพร้อมนะคะ
ของกินเยอะมาก ที่ร้านไก่ย่างเลยนะฝั่งนู้น ผักบ้านๆเลย ซื้ออะไรอ่ะ เราเดินดูก่อน ปลาทูด้วย หมูสะเต๊ะก็มี หมูทอดก็มี
น่ากิน
เดินเดินสวน ตอนเดิน ดูบรรยากาศร้านข้าวสลัดผักดู อาหารพื้นบ้าน มีหอย มีข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว กับข้าวโพด ลิ้นจี่ มีลิ้นจี่ด้วย ดอง อะไร ขายอีกเกณฑ์หนึ่งมังคุดโลละ60สดจากสวนนะครับนครนายก มีผักด้วย ผลไม้จากสวน มะม่วง ร้านอาหารญี่ปุ่นก็มี
อาหารเย็นเราวันนี้นะครับทุกคน ลวก
จะเป็นลวกจิ้มนะครับ
จิ้ม อันนี้ซื้อมาจากตลาด หอยมีหอยมี เครื่องในนะครับ แล้วก็มีเนื้อลวกจิ้มผักอะไรทุกห้องครับ กินข้าวกันนะครับทุกคน มา ช่วงเย็นๆคนยังล่องแก่งกันอยู่เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็น คนก็กำลัง ทำอาหารรับประทานกันอยู่นะครับ มาครับคน กินข้าวกัน สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ที่สวนยายเภาแคมปิ้งครับ เมื่อคืนบรรยากาศโอเคเลยนะครับทุกคนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ดีนะครับฝนไม่ตก บรรยากาศดีเลยครับ ลานกางเต็นท์วันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับ โอเคเลย เช้าๆบรรยากาศก็เย็นสบายครับ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศาเลยนะครับช่วงเช้า เมื่อคืนก็เงียบสงบดีครับ นอนหลับสบายมาก ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับกว้างมากเลยนะครับ นี่นะครับห้ามใช้เสียงหลัง4 ทุ่มมีเหตุเสียงดังหรืออื่นๆโทรเบอร์นี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ ด้านหน้านะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศโอเคเลยนะครับ ฝนไม่ตกด้วยนะครับวันที่เรามา ลานกว้างมาก ฝั่งนี้จะไม่ติดกับริมน้ำนะครับ จะอยู่ติดกับ ป้อมทางเข้านะครับ ริมน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ลานจอดรถก็จะอยู่ ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับทุกคน เรากางอยู่ด้านในนู้นนะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนเช้า ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
นี่ครับ นี่จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ แล้วก็ร้านอาหาร มีอาหารตามสั่งแล้วก็ส้มตำนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ นั่งเล่นนะครับทุกคน มีชิงช้า แล้วก็มากระดก มีชิงช้าให้นั่งเล่นตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้จะติดริมน้ำ ด้านข้างฝั่งนู้นนะครับ เป็น T River Camp นะครับ ครับทุกคนมีชิงช้าให้นั่งนะครับ นู่นที่เล่นน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้า ตะวันกำลังขึ้นนะครับทุกคน สวยมาก ฝั่งนี้ มีม้ากระโดดให้นั่ง โอเคเลยนะครับ ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ200 บาทนะครับ มีรถเข็นให้ด้วย ตะวันกำลังขึ้นนะครับทุกคน เดินกลับเต็นท์กันนะครับ ทุกคนก็กำลังตื่นกันแล้วนะครับ นั่งจิบกาแฟตอนเช้ากัน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งลานกางเต็นท์ โซนด้านในนะครับ จะสามารถเดินมาเล่นน้ำ ก็มาฝั่งนี้ได้ ปลั๊กไฟมีทั่วลานเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ สายสั้นก็สามารถมาได้ ปลั๊กไฟเยอะมาก นี่ตัวนี้เป็นเต็นท์เราครับ ได้กางตรงนี้ ใกล้ๆริมน้ำเลย ไปดูด้านหน้ากัน นี่นะครับ นี่สถานที่เล่นน้ำจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนกลางนะครับ ไม่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้ มีคนเล่นน้ำแล้วนะครับ
เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ คนก็ทยอยเก็บของกันนะครับ ก็เล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำนะครับ สวนยายเภาบรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคน คนเสียงดังไม่มีเลยนะครับ หลัง4 ทุ่มนะครับ ถือว่าทุกคน
รักษากฎระเบียบได้ดี
รักษากฎระเบียบได้ดีมากเลยนะครับ ทุกคน สวนยายเภานะครับ ลานฝั่งนี้ก็ดีนะทุกคนแต่มันจะไกลแม่น้ำหน่อยนะครับ ใครชอบแบบเป็นส่วนตัวก็มาฝั่งนี้ได้นะทุกคน
ห้องน้ำข้างหน้าสะอาด
ห้องน้ำโซนข้างหน้านะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็สะอาดนะครับ พนักงานเขาจะตื่นมาตั้งแต่ตี 5:30นะครับ มาทำความสะอาดเมื่อเช้า ที่เราไปเข้าห้องน้ำเราก็จะเห็นพนักงานเขาก็ตื่นมาทำความสะอาดห้องน้ำให้ก่อนเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้านะครับ